นะฮะ ทีนี้นะครับก็มาถึงบทเพลงต่อไปนะครับบอกแล้วว่ามีอีกเยอะมากเพราะทุกท่านจะต้องร้องคนละ2เพลงเดี๋ยวมีอีกรอบหนึ่งนะครับยังมีรอบ2เก็บดอกไม้เอาไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งให้หมดนะครับตอนนี้ครับก็มาถึง ผู้ที่จะมาสืบทอดบทเพลงชรินทร์นันทนาครท่านต่อไปครับคุณประทีปเลิศหัตถศีลนะครับท่านเป็นประธานบริษัท 4 Art Create Art Billboard นะครับท่านผู้นี้นะครับอดีตเนี่ยท่านเป็นผู้เขียนคัตเอาท์ให้กับภาพยนตร์ไทย รู้จักกับคุณชรินทร์นันทนาครมาตั้งแต่สมัยคุณชรินทร์ยังสร้างภาพยนตร์ในยุคนั้นเลยนะครับซึ่งลองนึกเอาเถอะว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่อ้าว <laughs> พูดเล่นนะครับพูดเล่นครับผมซึ่งปัจจุบันนี้นะครับท่านก็หันมาจับธุรกิจเรื่องของบิลบอร์ดโฆษณาแล้วก็ประสบความสำเร็จมากนะครับ ท่านจะมาสืบทอดบทเพลงชรินทร์กับเพลงที่มีชื่อว่าสุดฟากฟ้าครับ
สุดฟากฟ้า แสนไกล ถ้าแม้ได้ รักกันสุดฟ้านั้นสั้นนา ยามรักลำพึง ยิ่งสายลมแสงเดือนเตือนรักให้ คะนึง ยิ่งนึกถึงความหลังและคำสัญญา ถึงสิ้นดินสิ้นฟ้า มหาสมุทร รักเราไม่ สิ้นสุด เสน่หา จะอยู่คง คู่เคียงดิน และฟ้า ด้วยศรัทธา สองเรา คงมั่น สุดฟากฟ้า แสนไกล ถ้าแม้ได้ รักกันสุดฟ้านั้นสั้น แพ้ความรักเรา ถึงสิ้นดินสิ้นฟ้า มหาสมุทร รักเราไม่ สิ้นสุด เสน่หา จะอยู่คง คู่เคียงดินและฟ้า ด้วยศรัทธา สองเรา คงมั่น สุดฟากฟ้า แสนไกล ถ้าแม้นเดิน รักกัน สุดฟ้านั้นสันแท้ แพ้ความรักเรา
โอ้โหนะครับ <laughs> นี่นะครับถ้าเกิดคุณ ชัยยามิตรชัยมานี่ต้องถอยแน่ๆเลยนะฮะเนี่ย นะฮะ นี่ยิ่งกว่าอีกนะครับช่อดอกไม้มากๆเลยนะเป็นกำลังใจนะครับนี่แหละครับคือความสุขที่เราหาได้นะครับกับเสียงเพลง ท่านผู้นี้นะครับคือคุณประทีปเลิศหัตถศีลนะฮะซึ่งท่านก็ทำงานด้านศิลปะนะครับ ครับดอกไม้นี่ก็ สวยๆทั้งนั้นเลยเก็บเอาไว้รอบสองบ้างก็ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะหมดซะก่อนนะฮะครับตอนนี้ก็มาถึงเพลงที่เท่าไหร่แล้วครับ เพลงที่5ใช่ไหมฮะต่อไป ฟังไป4เพลงแล้วนะครับ เพลงที่5ครับเป็นบทเพลงที่ โอ้เพลงนี้ดังนะครับจริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่ค่อยมีใครนำมาร้องสักเท่าไหร่นะแต่จริงๆแล้วเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมนะครับเป็นผลงานของคุณครูสไลไกรเลิศนะครับซึ่งเป็นครูเพลงของคุณชรินทร์นันทนาครนะครับซึ่งวัยรุ่นสมัยนั้นนะครับมีใครเป็นวัยรุ่นโกหลังวังบ้างเอ่ย ใครเป็นจิโกหลังวังบ้าง วังบูรพานะฮะ